ไปลูก นี่นะ
เขากลับมาแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทำหลายคนตะลึง เพราะเขาใช้ความนิ่งเนี่ยสยบทุกสิ่ง วันนี้แม่จันเขามาครับ ทุกอย่างปกติแล้ว แต่รู้สึกว่าดีดกว่าปกติครับ อาจจะเข้าสู่โมเมนต์เด็กอยากอวด เฮ้อ ชวนปวดตับจริงๆ ดูเขาสิครับ ทำไปได้ พี่จันเนี่ยมาถึงก็จัดแจงของฝากที่ติดมือมาให้ ตั้งใจว่าจะใส่ความหวานให้ลูกสาวสักหน่อยหนึ่ง ดูนี่สิครับ ดูเขาทำ
เทออกข้างนอก เอาน้ำมาเตะเล่น แล้วของกินก็กินข้างนอก เด็กอะไร
คำเดียวเลยครับ เละครับ ถาดนี้เนี่ยพี่ต้าเพิ่งแกะกล่อง หนูเขาเลยถือโอกาสลองของซะหน่อย งานนี้เนี่ยก็เลยถือว่าเป็น คิว ซี ไปในตัวเลยก็ได้นะครับ พี่แอดจ๋า หนูสัญญากับพี่แอดเมื่อวานว่าวันนี้เนี่ย หนูจะกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ ปกติตรงไหนเนี่ยมีนาหนักกว่าเดิมมากเลยอะ พี่แอดรู้จักคำว่าชดเชยสิ่งที่หายไปไหมล่ะคะ มีนาเนี่ยต้องเติมเต็มให้ครบค่ะ มันแหว่งแหว่งอยู่ค่ะ อ้าว ก็หนูเลือกเองนี่นา ใช่ค่ะ หนูเลือกเอง แล้วหนูก็เลือกเติมให้เต็มเอง เฮ้อ การอยู่นิ่งๆเนี่ย หนูอาจจะอ้วนก็ได้นะคะพี่แอด ร่างกายหนูเนี่ยไม่ได้เบิร์นเลยค่ะ โอเคค่ะ ถือซะว่าวันนี้เนี่ยขอต้อนรับการกลับมาของหนูก็แล้วกันนะคะ ลุยเลยนะคะพี่แอด หา นี่ยังไม่เริ่มเลยเหรอคะ เพิ่งเริ่มเองค่ะ ถ้าเต็มที่เนี่ยจะขนาดไหนเนาะ ก็ดูกันไปเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเด็กเขาจะจบแบบไหน ที่แน่ๆแอปเปิลเนี่ยเละหมดแล้วครับ แล้วก็พยายามหยิบกิน ซึ่งก็นั่นแหละครับ กินดีๆก็ไม่เอา คนสวยมันต้องสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองครับ จะได้มีจุดเด่น กินแบบคลุกดินคลุกโคลน แตกต่างกันมากครับ ส่วนวันนี้เนี่ยจะขนาดไหน ก็ฟังเสียงพี่จันเอาก็พอจะคาดเดาได้นะครับ ว่าเกมวันนี้เนี่ยไม่จบง่ายๆแน่นอนครับ ยาวๆไปครับ ก็ถือซะว่าเด็กเขาเนี่ยได้รับการปลดปล่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นเด็กยังไง หืม
เป็นเด็กยังไง หือ
เป็นเด็กยังไง หืม
พี่แอดมาสนุกกับมีนาไหมล่ะคะ ดูสิคะถาดเนี่ยน่วมหมดเลย แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นพี่แอดเนี่ย มีนาว่าคงสนุกแน่ๆเลยค่ะ หนูจะทำให้พี่แอดเนี่ยน่วมกว่านี้อีก งั้นหนูก็สนุกไปกับถาดเถอะค่ะ พี่เนี่ยยอมแพ้
พี่ไม่ยอมเป็นเหยื่อหนูแน่ ๆ
ยายหนูคนสวย ตัวอ้วนๆลูกพ่อต้า ในที่สุดหนูก็พบคนหยองอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
ได้ยินต้าดูไหม ต้าบอกว่าก็เพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้เนี่ย เอามาดู บีหมดเลย อืม อืม มีนาใช้ผิดประเภทนะลูก มีนา มันผิดประเภทนะ พี่ว่ามันผิดประเภทนะลูกนะ ฉลาดซะด้วยนะ ไหนล่ะหนาวไปอยู่ข้างนอกแล้วลูก ดึงเข้ามา นั่นแหละเหยียบให้มันกลับคืนลูก
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ